พยากรณ์อากาศประจำวันที่ แปด มิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และก่อนจะไปรับชมกันนั้น อยากจะขอกำลังใจเล็กๆน้อยๆจากคุณผู้ชม ช่วยกดไลค์และ Subscribe ติดตาม Channel ว่ากันว่าไว้ด้วยนะครับ เมื่อพร้อมแล้วเราไปรับชมกันเลยครับ อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยและแบ่งปันข่าวสารสภาพอากาศในแต่ละจังหวัดที่คุณผู้ชมอาศัยอยู่กันด้วยนะครับ ลักษณะอากาศทั่วไป พยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ ที่มีกำลังปานกลาง ขณะนี้ได้พัดปกคลุมทางด้านบริเวณทะเลอันดามัน ประเทศไทย และอ่าวไทย ประกอบกับมีหย่อมความกดอากาศต่ำ ยังคงพัดปกคลุมทางด้านบริเวณประเทศลาวตอนบน และอ่าวตังเกีย ประเทศเวียดนาม โดยลักษณะเช่นนี้ จะทำให้ประเทศไทยมีฝนฟ้าคะนองกระจายพื้นที่และมีฝนตกหนักถึงหนักมากในบางแห่ง ส่วนมากทางด้านบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันออก และภาคใต้ฝั่งตะวันตก จึงขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าว ระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองที่ตกหนักในระยะนี้ไว้ด้วยนะครับ และสำหรับคลื่นลม ทางด้านบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบน ขณะนี้เริ่มมีกำลังแรงขึ้น โดยทะเลอันดามันจะมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง ทะเลจะมีคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร ส่วนบริเวณอ่าวไทยตอนบน จะมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง ทะเลจะมีคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร จึงขอให้ชาวเรือในบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบน ควรเพิ่มความระมัดระวังในการเดินเรือไว้ด้วยนะครับ ส่วนเรือเล็กในบริเวณทะเลอันดามันควรงดออกจากฝั่งในช่วงระยะนี้ และสำหรับฝุ่นละอองขนาดเล็กในช่วงฤดูฝนนี้การสะสมของฝุ่นละอองและหมอกควันยังคงมีน้อย พยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทยตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาของวันนี้ ถึง หกนาฬิกาวันพรุ่งนี้ ภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักถึงหนักมากในบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย พะเยา แพร่ น่าน อุตรดิตถ์ พิษณุโลก ตาก และกำแพงเพชร โดยจะมีอุณหภูมิต่ำสุด อยู่ที่ สิบสาม องศา ถึง ยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสอง องศา ถึง สามสิบหก องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบ ถึง ยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักถึงหนักมากในบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดเลย หนองบัวลำพู อุดรธานี หนองคาย บึงกาฬ นครพนม สกลนคร ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มุกดาหาร ยโสธร อำนาจเจริญ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี โดยจะมีอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบสาม องศาถึง ยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบ องศาถึง สามสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบ ถึง ยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักในบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท สุพรรณบุรี กาญจนบุรี และราชบุรี โดยจะมีอุณหภูมิต่ำสุด อยู่ที่ สิบสี่ องศาถึง ยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสาม องศาถึง สามสิบหก องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบ ถึง ยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักในบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดปราจีนบุรี สระแก้ว นครนายก ระยอง จันทบุรี และตราด โดยจะมีอุณหภูมิต่ำสุด อยู่ที่ สิบห้า องศาถึง ยี่สิบแปด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบ องศาถึง สามสิบห้า องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว ยี่สิบ ถึง สามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง ทะเลจะมีคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี และนครศรีธรรมราช โดยจะมีอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสี่ องศาถึง ยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสาม องศาถึง สามสิบห้า องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบห้า ถึง สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง ทะเลจะมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักในบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต และกระบี่ โดยจะมีอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสาม องศา ถึง ยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบเก้า องศา ถึง สามสิบสาม องศาเซลเซียส ตั้งแต่จังหวัดภูเก็ตขึ้นไป ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว ยี่สิบ ถึง สี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง ทะเลจะมีคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร ตั้งแต่จังหวัดกระบี่ลงไป ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว ยี่สิบ ถึง สามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง ทะเลจะมีคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑล มีฝนฟ้าคะนอง ร้อยละสามสิบของพื้นที่ ส่วนมากในช่วงระหว่างบ่ายถึงค่ำ โดยจะมีอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบหก องศาถึง ยี่สิบแปด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสาม องศาถึง สามสิบหก องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบ ถึง ยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ออกประกาศวันที่ แปด มิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา ห้านาฬิกา เป็นไงกันบ้างครับ ถูกใจกันหรือเปล่า ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe ติดตาม Channel ว่ากันว่าไว้ด้วยนะครับ ถ้าหากใครอยากให้ทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับเรื่องอะไร ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยไว้ที่ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ แล้วถ้าเกิดผิดพลาดประการใด ก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ว่ากันว่า Channel คนไทย สาระแปลกใหม่แบบจัดเต็ม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ